สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูทั้ง 4 ท่านเป็นคุณครูสายชั้นอนุบาล 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูบุญธลินีประสิทธิกุลนะคะ หรือคุณครูเบียร์ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้น K2A ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสวรักษ์มูลทาหรือครูปิ๊กนะคะ เป็นครูประจำชั้น K2B ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูปานวดีพลอยพันธ์หรือคุณครูแจงนะคะ เป็นครูประจำชั้น K2C ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูปิยวดีจันทร์ศรีโหนะคะ หรือคุณครูปอย เป็นคุณครูประจำชั้น K2D ค่ะ
ของใช้ส่วนตัวที่ต้องนำมาในวันเปิดภาคเรียนของระดับอนุบาล 2 มีดังต่อไปนี้ค่ะ
1. แก้วน้ำ 2. แปรงสีฟัน ยาสีฟัน 3. แป้ง 4. รองเท้าแตะ 5. ชุดสำรอง 6. ชุดนอน 7. ที่นอน 8. กระติกน้ำส่วนตัว เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เปิดเทอมใหม่คุณครูปอยก็ขอฝากให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ของใช้ของตัวเองมาให้พร้อมนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูอนุบาล2ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
อย่าลืมติดตามสาระดีๆจากคุณครูนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย